ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปดู Toyota Soluna รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถซีดานขนาดกระทัดรัดที่ผสมผสานระหว่างความมีสไตล์ความประหยัด และฟีเจอร์สมัยใหม่ไว้ ในคันเดียวหากคุณกำลังมองหารถสำหรับใช้งานในชีวิตประจำวันที่มีความเรียบง่าย แต่ยังคงความหรูหราเล็กๆ และเชื่อถือได้ ในระยะยาว Toyota Soluna รุ่นใหม่นี้อาจจะจะเป็นคำตอบที่คุณตามหาอยู่ Toyota Soluna ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการพัฒนาขึ้นจากรุ่นก่อนหน้าโดยยังคงจุดเด่นในเรื่องราคาที่เข้าถึงง่าย และค่าบำรุงรักษาต่ำรถรุ่นนี้ได้รับความนิยมในหลายประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงประเทศไทย เนื่องจากประหยัดน้ำมันและเหมาะกับการใช้งานในเมือง ภายนอกของ Soluna รุ่นใหม่นั้นดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัย เส้นสายตัวรถดูคมชัด และมีความสปอร์ตมากขึ้นไฟหน้าแบบเลดพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Daytime Running Light ให้ลุคหรูหราขึ้นกระจังหน้าได้รับการปรับโฉมให้ดูร่วมสมัย ส่วนด้านท้ายรถมีการปรับดีไซน์ไฟท้าย และกันชนให้เรียบหรูและสะอาดตามากขึ้น โดยรวมแล้ว แม้จะเป็นรถราคาประหยัดแต่ก็ดูดีเกินคาด เครื่องยนต์ของ Soluna ปี สองพันยี่สิบห้า มักจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ที่ให้กำลังพอเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมือง และเดินทางระยะสั้นระบบเกียร์เป็นแบบ ซี วี ที หรืออัตโนมัติ ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยที่เลือกจุดเด่นคือความนุ่มนวลในการขับขี่ และอัตราการใช้น้ำมันที่ประหยัดเหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดค่าใช้จ่าย ในระยะยาว ภายในห้องโดยสารของ Soluna ถูกออกแบบมาให้เรียบง่าย แต่ใช้งานได้จริงพื้นที่โดยสารกว้างขวางพอสำหรับครอบครัวขนาดเล็กเบาะนั่งสบายมีพื้นที่วางขาเพียงพอทั้งด้านหน้า และหลังแผงคอนโซลน่าใช้งานง่ายมีปุ่มควบคุมแบบแมนนวลสำหรับแอร์และเครื่องเสียง ซึ่งหลายคนยังคงชอบมากกว่าหน้าจอสัมผัสวัสดุภายในอาจจะไม่หรูหราแต่ประกอบอย่างแน่นหนา และมีความทนทาน ในด้านเทคโนโลยี Soluna มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือเพื่อฟังเพลงใช้นำทางหรือโทรออกได้อย่างสะดวกบางรุ่นน้อยยังมีฟีเจอร์กล้องมองหลังระบบสตาร์ทรถด้วยปุ่ม และระบบกุญแจอัจฉริยะ ซึ่งเพิ่มความสะดวกในการใช้งานประจำวันด้านความปลอดภัย Toyota ยังคงให้ความสำคัญเป็นพิเศษแม้ว่า Soluna อาจไม่มีระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงทั้งหมด แต่ก็มีระบบพื้นฐานอย่างเช่น ระบบเบรก เอ บี เอส ระบบควบคุมการทรงตัวถุงลมนิรภัย และบางรุ่นอาจมีระบบเตือนออกนอกเลน หรือระบบเตือน การชนด้านหน้าช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ สิ่งที่ทำให้ Soluna รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นคือ ความคุ้มค่าราคาที่เข้าถึงได้ง่ายเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นมีรถคันแรก หรือมองหารถคันที่สองในบ้านการประหยัดน้ำมันและค่าบำรุงรักษาต่ำ ช่วยให้เป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานระยะยาว และด้วยชื่อเสียงอของ Toyota ด้านความทนทานทำให้คุณสามารถใช้งานได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องปัญหาจุกจิก โดยสรุป Toyota Soluna สองพันยี่สิบห้า คือรถที่เหมาะสำหรับคน ที่มองหาความเรียบง่ายใช้งานสะดวกประหยัดและเชื่อถือได้ไม่ได้เน้นแรง หรือความหรูหรา แต่เน้นความสบายใจในการใช้งานในชีวิตจริง ขอบคุณที่รับชม ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามเพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ ได้ที่ช่อง Fast Riders แล้วพบกันใหม่ ในวิดีโอหน้า